สวัสดีสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมใน interface ของเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมารีวิวไอตัวนี้เลย Golden Ball นะครับผม ตอนนี้ผมก็ปั้นมาอยู่ที่ ห้า ดาวเหลืองกับ สาม ดาวม่วงนะครับ พลังอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น ถือว่าโคตร โอ พี สำหรับเลเวล เจ็ดสิบเก้า นะ วันนี้ก็จะมาพาขึ้นเป็น หก ดาวนะครับสำหรับเงินแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ผมก็อัพจนเต็มแล้ว เหลือแค่กดขึ้นครับ ยังไม่พอครับวันนี้ผมก็จะมาลองตัวนี้ครับ อัพอาวุธ สาม ดาวนะครับ ตาเฉพาะ สาม ดาวนะหนังสติ๊กบอลทอง พออัพแล้วครับ skill มันก็จะพิเศษกว่าเดิม ของผมก็เตรียมไว้หมดแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมก็จะพามาลองตีแบบธรรมดาดูก่อน อันนี้คือทีมที่ผมจัดไว้ มีจีนอสนะครับ มีราชาน่านฟ้านะครับ เอามา buff damage มูเมงไรเดอร์เอามาเร่งความเร็ว แล้วก็มีพวกนักมายากลนี้ก็มาซับ damage ลิ้นลิ้นเอามาเพิ่มอัตราการรักษา ทีมก็จะค่อนข้างตักต่อยนิดนึงนะฮะ เพราะอันที่จริงผมก็ไม่ได้เอาที่ผมจัดเอง ถ้าทีมที่ผมจัดจริงๆนะ มันก็จะประมาณนี้ เอาเป็นคอจักรพรรดิเด็ก เนี่ยประมาณนี้พลังก็โอ้โหนะฮะ ผมการันตีเลยว่าในเวล เจ็ดสิบเก้า เนี่ย ผมน่าจะสุดๆแล้วสำหรับพลังลบขนาดนี้นะ แต่ทีมมันก็ไม่ค่อยจะสมดุลถ้าเน้นพลังลดถ้าพลังลบนะ โอเค ไอสัตว์กูลิ้นพัน <gasps> ผมก็จะจัดอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือทีมที่ผมเล่นประจำ เอาเป็นทีมนี้ละกัน เอาไปทดลอง damage โอเค เอาละก่อนจะไปทดลอง damage เราก็มาดู พลังคุณสมบัติพื้นฐาน ไม่ใช่พื้นฐานทั้งหมดของ Golden Ball ของผมนะฮะ พลัง Golden Ball ของผมอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะครับ เป็นฮีโร่สายอุปกรณ์นะฮะสำหรับ skill ทั่วๆไปทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายแบบรวบรัดเลยแล้วกัน skill แรกครับ ไม่มีอะไรมากก็ตีธรรมดาสร้างพลังโจมตีจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage skill ที่สองนะครับ ตีทั้งทีมนะครับ แต่ว่าติดบทขยี้สองตัวนะฮะ แล้ว skill passive เนี่ยตัวเด่นเลยนะฮะ เอาง่ายๆเลยนะ ถ้ายิ่งมีตัวบทขยี้เยอะๆในฝั่งเขาเนี่ย เวลา Golden Ball เราตีไปเนี่ย ก็จะระเบิด damage แรงครับ ผมขอเรียกว่าระเบิด damage ก็แล้วกัน ถ้าผมอัพอาวุธ สาม ดาวของ Golden Ball มันก็จะติดบทขยี้จาก สอง ตัวเนี่ยเป็น สาม ตัว แต่ว่าตีโจมตีทั้งทีมก็ยังแรงเท่าเดิมนะ เพียงแต่มันก็จะอัพพลังโจมตีจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยทุกอย่างโอเค อ่ะ มาดูพลังโจมตีของผม ของ Golden Ball ของผม ผมปั้นไปที่พลังโจมตี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเยอะพอสมควรนะสำหรับเลเวลนี้ เอช พี อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ป้องกัน สามหมื่นหกพัน อัตรา critical ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ความเร็วผมปั้นไปที่ สามร้อยแปดสิบเก้า damage คริ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แหม ถ้าติดคริก็แรงเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ อัตราต้านทานอันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรพวกนี้นะครับผม ก็อยู่ที่ราวๆนี้โดยประมาณนะ เราจะไปลองกันนะ ผมขอไปลองกับ ลูกกิวดีกว่า ลองสักคนหนึ่ง ผมจะลอง damage สักสามครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน เหมือนกับการวัดทางวิทยาศาสตร์ เราจะวัดค่าทั้งหมด สาม ครั้ง เพื่อไม่เกิดความคลาดเคลื่อน หรือที่เรียกว่า percent error นะครับ กูเริ่มจะเข้าทางการ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่ากูเรียนสาขาอะไร ถ้าใครรู้ก็ลองเม้นๆดูนะครับ แฮชแท็กสาขาจุดๆๆเอาเป็นเฮ้ยคนนี้พลังสามล้านนะฮะ ไม่ได้หวังว่าจะตีชนะนะ ผมหวังแค่ว่ามาลอง damage ของ Golden Ball หวังว่า Golden Ball ผมจะได้เล่นนะ เอาล่ะ ผมจะตีทั้งหมด สาม ครั้งนะ แล้วผมก็ออก โอ้โห ทีมเขาเร็วกว่าผมครับ จักรพรรดิเด็กเปิดมา ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับผมจะแพ้จะชนะผมก็ไม่ได้สนอยู่แล้ว เพราะว่ามาทดลอง damage ของ Golden Ball โอ้โหหกแสนเองเหรอเพื่อน เดี๋ยวลืมเห็นไอศาสตร์หน้ากากหวานตรงกับ Golden Ball กูแล้ว Golden Ball กูติดบทขยี้ชิบหายแล้วเพื่อนเอาละให้จักรพรรดิเด็กตีธรรมดาไปก่อน เพื่อให้ Golden Ball ติดผลกระหน่ำชิบหาย เพื่อนโอ้ชิบหาย กูไม่ได้เล่นเปลี่ยนคนครับทุกคนชิบหายเอ้ยกูจะมาลอง damage แท้ๆมึงก็ไปอยู่ได้ถูกที่ถูกทางชิบหายเลย Golden Ball ไม่ต้องโทษ Golden Ball นะกูเนี่ยจัดมันเองเอาเวลที่มันไล่ไล่เรียกกูซิเอาอะไรตั้งเวลต้องสูงเลยเนี่ยเวลแปดสิบสองคนจีนโอเค ทีมผมเร็วกว่าเขาประมาณสามตัวนะฮะเอาเป็นจักรพรรดิเด็กอู้ยุงเซ็กซี่จังขอตีในจึ๊ก Golden Ball ติดผลกระหน่ำนะฮะเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่า ulti ตอนที่ยังไม่อัพอาวุธสามดาวและยังไม่ขึ้นหกดาวเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนขออะทดลองครั้งนี้ครั้งแรกครับไปเลยครับบอลทองระเบิด บึ้มล้านแปดแสนกับอีกสี่แสนครับรวมๆก็ประมาณสองล้านเอ็ดก็ขอให้ฟูบุกิปิดงานไปครับ ฟูบุกิผมก็ไม่ใช่เล่นเลยนะล้านห้าเลยนะโอเคเราต้องจดไว้นะสองล้านที่สองล้านกว่าๆเฮ้ยกูตีคนไหนวะเมื่อกี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่คนนี้คนนี้เลเวลแปดสิบสองโอเคขออีกหน่อยนะเพื่อนผมจะตีทั้งหมดสามครั้งเหมือนเดิมทุกอย่าง rerun ครับผมผมจะรีบไปเร็วๆไม่พูดทำทำเพลง ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นไปครับจักรพรรดิเด็ก จึ๊ก Golden Ball โอ้โหล้านเก้าแสนนะครับเมื่อกี้ก็ตกด้วยเราก็ทดลอง damage เมื่อกี้นะครับอยู่ราวๆประมาณหนึ่งล้านแปดแสนระเบิด damage อีกประมาณสี่แสนรวมๆก็เป็นสองล้านสองนะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะก่อนที่จะเราไปทดลอง damage หกดาวนะครับผมก็อยากให้ดูว่า Golden Ball อยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟนะอยู่ที่ลำดับที่สาม สองร้อยสามสิบสองนะครับสำหรับ Golden Ball ไอชื่อตัวละครนี้ไม่ต้องไปโฟกัสนะฮะทีนี้นะครับเราก็จะมาอัพหกดาวก่อนนะครับสำหรับ Golden Ball นะหกดาวแล้วเราก็ทดลอง damage อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Golden Ball นะตอนนี้พลัง หกแสนสาม นะครับทุกคนจำไว้นะครับ เออเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบจ้าเปิดก่อนได้เปรียบพออัพหกดาวแล้วเนี่ยอัตรา damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตรา damage เนี่ยเพิ่มเยอะกว่าพลังโจมตีนะครับทุกคนพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มจากพลังโจมตีพื้นฐานแต่ว่าอัตรา damage นี่คือเพิ่มจากทุกๆ damage ที่เราทำไป โอเคนะครับ Golden Ball หกดาวลูกพ่อทะยานไปเลยครับบั้งไฟล้านบึ้ม พลังขึ้นมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับผมอัตรา damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ พลังขึ้นมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะครับปลดขีดจำกัด Golden Ball หกดาวโอเค เจ็ดดาวอัตราลด damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อสำหรับเจ็ดดาวก็คือความถึกจะเพิ่มขึ้นนะครับมันไม่ได้ตีแรงโอ้โหโจมตีผม หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เราก็จะไปทดลอง damage กับคนเดิมนะครับผม เนื่องจากว่าเราต้องให้คนคนนั้นกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่าตัวแปรควบคุม ส่วนตัวแปรต้นนี่ก็คือเราจะมีอะไรบ้างล่ะ มีบ้าว่าไม่น่าใช่แล้วผิดผิดผิดถ้าตัวแปรควบคุมมันก็ต้องเป็นการทดลอง damage ครั้งแรกของเรา ตัวแปรต้นก็การอัพหกดาวแล้วก็การอัพอาวุธสามดาว นี่กูพูดหาอะไรนี่คนดูหายไปหมดแล้ว โอเค ตีคนเดิมนะครับ คุณแนะนำตัวมาเลเซียเหรอ ไม่ใช่คนจีนเหรอ มึงมาเลเซีย what the fuck แต่มึงตั้งชื่อภาษาจีนนะเพื่อน เออไม่แปลกกูอยู่ไทยกูยังตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษบางเกม เราจะทดลอง damage กันสามครั้งเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Golden Ball หกดาวครับ แต่ว่ายังไม่ยุอัพเพาะนะครับสามดาว ตอนนี้จะมาทดลอง damage นะครับ ว่าจะสูงขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ ไปครับลูกพ่อบอลทองระเบิด บึ้มล้านแปดแสนสองเอ๊ะบึ้มสองหมื่นอะไรครับเนี่ย ผมว่าแปลกๆนะ เนี่ยสองล้าน อืม กูพูดอะไรเนี่ย บึ้มล้านแปดอ้าวผลสรุปนะ damage มันแกว่งอยู่ที่ประมาณเอ่อครั้งละล้านแปดแสนล้านเก้าแสนแล้วก็สองล้านอุ้ยชื่ออะไรวะเมื่อกี้อู้หูกดไลค์ให้ผมด้วยขอบคุณครับ มาติดตามช่องด้วยก็ดีนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาอัพอาวุธสามดาวของ Golden Ball นะครับ เป็นหนังสติ๊กบอลทองนะจากสองดาวเป็นสามดาว ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยก็เตรียมไว้แล้ว ผมเตรียมไว้ตั้งห้าสิบเศษ แล้วผมมีเตรียมอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยอันนี้จริงผมเตรียมของเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยกล่องคอเฉพาะเตรียมอัพหน้ากากหวานไว้แล้วนะที่รูปหัวใจขึ้นอาวุธสามดาวเป็นอาวุธสี่ดาวนะถ้าใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยสำหรับอาวุธสี่ดาวของหน้ากากหวานจะทำเป็นคลิปต่อไปก็แล้วกัน เอาละลูกพ่อ Golden Ball นะฮะเราจะอัพอาวุธสามดาวของแกแล้วนะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังกดประสานก่อนอันดับแรกโอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน หนังสติ๊กบอลทอง บ้านเรามีขายปะวะ <laughs> ไม่น่าเอาไว้มายิงหมา โอเคทะยานมิสูสามดาวฮึบโอ้โห พลังขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก และก็เราก็จะได้ skill ulti ที่ perfect กว่าเดิม พลังโจมตีนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าถือว่าทำไปได้ค่อนข้างดีเลยนะ ขึ้นมาก็ไม่ถึงกับมาก แต่ก็ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า damage หลังจากอัพอาวุธสามดาว แล้วก็ขึ้นหกดาวเนี่ย จะแตกต่างไปจากตอนที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยเท่าไหร่ มาทดลองกับคนเดิมนะครับ คุณมาเลเซียนะ แต่ว่าอ่านชื่อแล้วก็ค่อนข้างขัดใจนะครับ กับสำหรับคำแนะนำตัว เราจะทดลองทั้งหมดห้าครั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จักรพรรดิเด็กนะครับ ไปจิ้มยุงนะฮะ อะจึ๊กบอลทองระเบิดลูกพ่อ ตอนนี้นะฮะ เราได้ทำการอัปเกรดแกมาถึงขั้นที่เรียกว่ายังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุด ยังไม่สุด ใจเย็นลูกพ่อ ลองมาเลยครับ บอลทองระเบิด ฮึบ บูม โอ้โห ล้านเก้าแสนแปดหมื่น รอบนี้เฉียดสองล้านเลยนะครับ เอาล่ะ สรุปรวมๆก็คือ damage ทุกประเภทนั่นคือแรงขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะทำไปได้ถึงสองล้านจากปกติผมอยู่ที่ประมาณล้านแปดล้านเก้าก็เคยมีสองล้านอยู่บางครั้ง passive ของ Golden Ball นะในการระเบิด damage มันก็จะแรงขึ้นอยู่นะสำหรับใครที่แปลกใจนะว่าพลังงานผมทำไมเยอะอ่ะผมเล่นแบบสายดองนะสำหรับผู้เล่นที่เคยเล่นในเกมเอ่อ Prince of the Pirate หรือเรียกกันว่า พี โอ พี อ่ะเป็นเกมของ One Piece อะแหละมันก็สไตล์ประมาณก็จะมีสำหรับพวกสายดอง ซึ่งสายดองเนี่ยก็จะสามารถสู้สายเติมได้ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดๆหน่อยๆเรียกว่าไม่นิดแหละสำหรับสายดองเนี่ยผมก็จะดองไปเรื่อยๆอะจนกว่าอันดับของผมเนี่ยจะสูงที่สุดในเวลนั้น ก็คือผมเป็นที่สุดของเวลเจ็ดสิบเก้าซะก่อนแล้วผมจะเคลื่อนไปเวลแปดสิบผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ถือซะว่าเป็นการประกาศตัวว่าช่องนี้นะครับ จะไม่อัพเวลจนกว่าจะพลังเป็นที่หนึ่งที่สุดของเวลนั้น ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลำดับที่สองร้อยสามนะก็จะมาดูว่าก่อนหน้าผมเนี่ยจะมีเลเวลเจ็ดสิบเก้าอยู่หรือเปล่า มาดูนะ ก่อนหน้าผมมีเลเวลต่ำสุดก็คือเลเวลแปดสิบเอ็ดนะ พลังทำไปได้สามล้านหนึ่งแสนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวพอสมควรนะ แล้วก็เนี่ยมันไม่มีแล้วนะคิดว่านะ ผมน่าจะสุดแล้วแหละของเวลเจ็ดสิบเก้านะ พลังผมประมาณสามล้านกว่า อันที่จริงเยอะกว่านี้อีกนะ แค่ผมยังไม่อัปเดตเฉยๆ แต่พลังมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เชื่อผมสิ ที่ผมจะเอามาเป็นตัววัดจริงๆว่าผมจะอัพเลเวลนะ ผมคิดว่าผมต้องชนะที่หนึ่งในเวลนั้นก่อน ซึ่งคิดว่าผมน่าจะตีชนะแล้ว เนี่ย คนนี้พลังสองล้านเจ็ด ผมต้องตีให้ชนะเขาก่อนนะครับ ผมถึงจะมั่นใจว่าผมเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟในเลเวลเจ็ดสิบเก้านะ ใช้คำว่าที่หนึ่งของเซิร์ฟได้เลยนะครับ สำหรับเลเวลนี้นะ ยุง โอเค เราต้องจัดเต็มไปเลย เราไม่ต้องกลัวว่า Golden Ball เราจะ ulti เอ่อ ยังไง มันไม่ใช่การทดลองฮะ มันคือการเอาชนะนะฮะ ติดบวกขยี้ไปแล้วสามตัวนะฮะ
次は赤目にしてあげる。
อ้อ เอาไปเลย Golden Ball ลูกพ่อสำหรับอาวุธสาม สามดาวแล้วก็อัพเป็นหกดาวเหลืองลุยเลยฆ่ามันทั้งทีมอ่ะค้างเอาชิบหายสองล้าน โอ้โห ระเบิด damage แปดแสนใช่เล่นเลยนะ ฟูกิเก็บงานไปครับ อื้อหือสุดๆ อย่างชอบเลย ไอทีมสะท้อน damage ดู Golden Ball ผม เหลืออยู่แค่ติ่งเดียวอะโอ้โหโคตรน่าสงสารเลย ไปอบรักนะฮะ ไป
みんなが俺の肉体を見ている。
เรียกอะไรล่ะ
見ている。
ไปโรแมนติกกันกลางอากาศ โอเค โอเค ผมก็ตีชนะแล้วนะ สำหรับใครที่อยากให้ผมอัดคลิปสอนว่าสายดองเนี่ยเขาเล่นยังไงนะ ก็ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ยินดีนะที่จะสอนให้สำหรับสายฟรีของเราสู้สายเติมได้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะฮะ แต่สำหรับคนที่เติมหนักๆเนี่ยผมก็ขอยอมจริงๆนะ คือสู้ไม่ได้อะ เออ เออ เรามาส่งท้ายด้วยการเปิดอุปกรณ์ต่างๆแล้วกันนะ ดองไว้สำหรับทำคลิปโดยเฉพาะเลยนะ ชิ้นส่วนอุปกรณ์กิลสีส้ม ผมกิลสีส้มเนี่ยผมอยากได้พวกอะเซตป่าเถื่อน เอาเป็นป่าเถื่อน critical ป่าเถื่อนอัตรา damage ป่าเถื่อนโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ซึ่งที่ผมอยากได้ก็ชีวิตผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมไม่ได้ไปลง พี วี พี อะไรขนาดนั้น ผมก็ลงแค่ตีบอสเนี่ย ตีบอสสะใจ กดไปเลยสาร อ้อป่าเถื่อนจริงๆด้วยนะครับ อ่า ขอลุ้นนะฮะ หนึ่ง สอง อึ๊บ เอส พี ผลต้านทาน โอ้ มาทำไมเนี่ย ชิ้นส่วนเพิ่มสีส้ม ขอ buff ดีๆแล้วกัน อึ๊บ การ buff ฮีโร่ โจมตี โจมตี อ้าย ดีมาก ลูกอุปกรณ์สีม่วง อันนี้ก็ไม่ขออะไรวะ สายฟ้ามาทำไมลูก กูไม่ได้ใช้ เอ๊บ มัธยม อืม มาทำไม ป้องกัน ลำลอง มีออฟด้วย แหม ออฟอย่างสวย แต่เสือกเป็นออฟป้องกัน ขอสักชิ้นเถอะ ลำลองมาอีกแล้ว พีผลแม่นยำเฮิบป่าเถื่อน อย่างนี้สิลูกพ่อ โจมตี โจมตี อ๋อ มาอีกแล้ว ป้องกันอีกแล้ว ชิ้นส่วนเพิ่มแรง ระดับ เอส อ๋อ สีม่วงโจมตีมาก ระดับ เอ โจมตีอีก โอ้ ชอบ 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 เสือ เสือใครวะ ยุงเปล่า โจมตี อื้อหือ ถือว่าดวงดีนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ ก็ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ ผมก็อยู่ที่เซิร์ฟ สามเจ็ดเจ็ด นะครับ ตอนนี้เขาก็รวมเซิร์ฟกันนะ ชื่อตัวละครก็ตามนี้นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะฮะ ไอชื่อนี้นะครับผม ผมการันตี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับใครที่อยากให้กำลังใจก็ขอให้กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ